ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ป้าบีด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้โห คืออะไรอะ คือ คือไม่เคยเข้ามาในอัปเดตขนาดนี้แต่ โอ้โย คือโทรศัพท์จะระเบิดแบบบูมปะ คือยังไงอะ อันนี้คือเกมปลูกสวนที่ทุกคนแบบแนะนำหรือว่ายังไง คืออะไรอะ โอ้ โอ้ โอ๊ย เดี๋ยวนะ คือ อะไรอะ โอ้โห เชี่ย ขนาดนี้เลยเหรอคะ คือ นี่คือเกมปลูกสวนเหรอ ยังไง แก มัน มันเกินไปป่ะแล้ว คือดอกไม้พี่จะบังแบบหน้าจอหนูหรือเปล่า ขนาดนี้เลยเหรอคะ โอ้ย คือแบบว่ากระตุกสุดเพราะว่า คือเราไม่คิดว่าจะขนาดนี้คือ ตอนนี้มัน มัน มันรวมทุกอย่าง ตอนนี้คือมันว้าวมาก คือ คือไม่เคยรับรู้เลยว่า อัปเดตแบบแมปแต่ละทีคือว้าวขนาดเนี้ย อุ้ย มีของอัปเดตปะ เชี่ย เขาบอกว่ามีของอัปเดต อะไรอัปเดตบ้างคะ อ๋อ หรือว่าจะเป็นพวก อ๋อ อันนี้ นี่เหรอ อ้าว ไอ้ดอกนี่แน่ๆเลยอะ ไอ้ดอกที่บังหน้าอยู่เนี่ย โอ้โห มีอะไรก็ซื้อหมดค่ะตอนนี้ โอ้โห ยังไม่จบ อันนี้คือยังไม่จบอีกเหรอ คือยังไงอะพี่ลิง อันนี้คือเจ้าของแบบว่าเจ้าของเซิร์ฟปะคะ ทำอะไรอะ โอ้ โอ้ ร้านดาบ โอ้ คือ เขา อะไรอะ คือ โอ้ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยเหรอ โอ้โห คือตอนนี้คือแบบว่า อันนี้เหรอคะ <gasps> อันนี้เหรอที่ทำให้ดอกไม้แบบว่า Grandmother Sprinkler คือ อันนี้ทำให้ดอกไม้แบบใหญ่มากใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวจะทำให้ดอกไม้เราใหญ่ นั่นแหละ <laughs> อยากใหญ่บ้าง